สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในเช้าหยุดสบายๆอย่างนี้กับสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ประจำเช้าวันเสาร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทย รออากาศสดทั้งภาพและเสียงจากสตูดิโอของเราในกรุงวอชิงตันนะครับ วันนี้ยังมีข่าวสารสาระน่ารู้มากมายนะครับ กับผมนพรัชเฉลิมมงคลและคุณรัฐพลอ่อนสนิท โดยหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ รัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มเมืองบ้านเกิดของประธานาธิบดีเซเลนสกี้และมีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย อินเดียมั่นใจจะเกิดแถลงการร่วม จี ยี่สิบ แม้การพูดถึงยูเครนยังไม่มีข้อสรุป เกาหลีเหนือเปิดตัวเรือดำน้ำนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีของตน ฮ่องกงเจอน้ำท่วมหนักหลังโดนถล่มด้วยฝนร้อยปี และสัตว์เลี้ยงคือมิตรที่ซื่อสัตย์ซึ่งอาจมาพร้อมค่าใช้จ่ายด้านการดูแลที่สูงลิ่ว รวมทั้งมาสำรวจโลกวาบหวิวหลังเวอร์จิเนียตรวจอายุก่อนดูเว็บโป๊ทั้งหมดนี้และหลายประเด็นติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ครับ ครับประเด็นแรกที่เราจะไปติดตามก็คือสถานการณ์ที่ยูเครนนะครับคุณรัตพลโดยล่าสุดนะครับรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มเมืองที่ชื่อครีวีรีในตอนกลางของยูเครนซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับในการโจมตีครั้งนี้ส่งผลให้มีนายตำรวจรายหนึ่งเสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนนะครับตามการเปิดเผยของอีฮอร์ไคลเมนโกรัฐมนตรีมหาดไทยยูเครนครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กองทัพยูเครนเปิดเผยในวันศุกร์ด้วยว่ากองทัพอากาศสามารถยิงโดรนชาเฮดที่ผลิตในอิหร่านและรัสเซียส่งเข้ามายังเขตปกครองโอเดสซาตก
ครับ ครับ
สิบหก ลำจากทั้งหมด ยี่สิบ ลำครับ นี่เป็นการโจมตีโอเดสซาครั้งที่ ห้า ในรอบสัปดาห์แล้วนะครับคุณรัตพลตามคำกล่าวอ้างของโอเลไคเปอร์ผู้ว่าการแคว้นดังกล่าว
ครับ
ส่วนที่จุดหนึ่งนะครับชื่อเมืองซูมีทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนรัสเซียก็ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดมีผู้เสียเอ่อได้รับบาดเจ็บนะครับอย่างน้อย สาม คนครับ การเดินหน้าโจมตีของกองทัพมอสโกเกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวยกย่องหน่วยทหารสามหน่วยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับว่ามีประสิทธิภาพอย่างมากๆสำหรับการดำเนินปฏิบัติการโจมตีโต้กลับกองทัพรัสเซียที่บริเวณแนวหน้าของการรบทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนครับ ในการแถลงข่าวรายวันเมื่อคืนวันพฤหัสบดีนะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ แสดงความขอบคุณต่อกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติหนึ่งหน่วยที่ทำหน้าที่ในภาคตะวันออกและสองหน่วยที่ประจำอยู่ทางภาคใต้ว่าสามารถทำลายผู้ยึดครองได้สำเร็จและระบุด้วยว่าผลลัพธ์นั้นเป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการอย่างมากจากทุกฝ่ายครับ แต่ว่าแม้จะมีคำชื่นชมจากผู้นำยูเครนออกมากระบวนการโจมตีโต้กลับของกองทัพกรุงเคียฟนั้นพบว่าล่าช้ากว่าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐหลายรายคาดการไว้นะครับคุณรัฐพล
ครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคำร้องขอของประธานาธิบดีโจไบเดนต่อสภาคองเกรสก่อนหน้านี้ให้นำส่งความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับกรุงเคียฟน่ากำลังจะเผชิญแรงต้านจากสมาชิกพรรครีพับลิกันบางรายอยู่
อืม
เรื่องของเรื่องคือเมื่อเดือนที่แล้วประธานาธิบดีไบเดนขอให้สภาคองเกรสอนุมัติงบค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมูลค่าหก เอ่อ สี่หมื่นล้านดอลลาร์นะครับโดย สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์จะเป็นส่วนที่มอบให้กับยูเครนอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านจะเป็นงบความช่วยเหลือเหตุภัยพิบัติต่างๆครับอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนนะครับคุณรัฐพลเรื่องของหนังสืออัตชีวประวัติเล่มใหม่ของอีลอนมัสก์ครับ
ครับ อีลอนมัสก์ออกหนังสือนะฮะ
เขาไม่ได้ออกเองมีคนช่วยเขียนชื่อวอลเตอร์ไอแซคสันแต่ว่าเนื้อความน่าสนใจเพราะเขาบอกว่า
อืมครับ อ๋อ ผมเห็นเหมือนกันนะเห็นโปรโมทเหมือนกันครับ
อืม อ๋อเหรอฮะก็ไม่รู้ทำไมพูดเรื่องนี้มาบอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยสั่งให้ Starlink ซึ่งเป็นบริษัทตัวเอง ปิดบริการในพื้นที่ใกล้ๆไครเมียเพื่อขวางยูเครนไม่ให้ ส่งโดรนใต้น้ำไปโจมตีเรือรบของรัสเซีย ในข้อความที่ ซี เอ็น เอ็น ไปเอามาจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามัสก์เนี่ย กลัวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะโต้ตอบการโจมตีของยูเครนด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองว่าทำไม ผู้ให้บริการอย่างเขาถึงเข้ามายุ่งในสถานการณ์นี้หนังสือเล่มที่คุณรัฐพลบอกว่าเห็นเนี่ยจะวางแผนสัปดาห์หน้าแล้ววันที่สิบสองกันยายนนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ซี เอ็น เอ็น เนี่ยติดต่อไปทั้งทางมัสแล้วก็ทางคนเขียนแต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ตอบกลับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงมายังไงนะครับ
ครับวอลเตอร์ไอแซคสันนี่เขียนชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์ด้วยคุณนภัสแล้วก็เป็นเล่มที่เอ่อ
อืม
เรียกว่าหนามากนะเรียกว่าคนอ่านเยอะนะครับ
โอเคงั้น จะดูเล่มนี้จะเป็นยังไงแล้วน่าอ่านแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเวทีสำคัญนะเป็นประชุมสุดยอดที่หลายคนจับตามองแล้วก็เกี่ยวกับรัสเซียเหมือนกันนะครับคือประเด็นรัสเซียเนี่ยเป็นประเด็นที่อ่อนไหวสำหรับ
อืม ครับ อืม
ประชุมใดๆนะแต่
ครับ
จี ยี่สิบ นี้ยิ่งสำคัญนะเพราะว่ามีทั้งจีนรัสเซียสหรัฐเนี่ยอยู่ในเวทีนี้ด้วยกันนะจี
อืม ครับ
ยี่สิบ ก็คือเป็นเวทีของประเทศเศรษฐกิจใหญ่ ยี่สิบ อันดับแรกของโลก
อืม
แล้วเขาก็มีการเตรียมการแถลงการแล้วล่ะจะเริ่มประชุมสุดสัปดาห์นี้นะแต่ว่าคณะทำงานที่เตรียมแถลงการร่วมเนี่ยก็เรียมเตรียมร่างเอาไว้แล้วก็แสดงความมั่นใจด้วยนะฝ่ายอินเดียเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนะบอกว่าน่าจะหาข้อสรุปได้ในเนื้อหาของคำแถลง
ครับ อืม ครับ อืม
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังหลงเหลืออยู่ประเด็นเดียวที่ผมเกริ่นเอาไว้นะ
ครับ
ก็คือเนื้อหาสาระและถ้อยคำภาษาในส่วนของยูเครนนะ
อืม
เขาบอกจะต้องมีการเจรจาอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะสรุปผลนอกจากประเด็นสงครามยูเครนแล้วที่ปฏิเสธไม่ได้นะที่ปกคลุมการเจรจาครั้งนี้
ครับ อืม
จี ยี่สิบ เนี่ยยังต้องพูดถึงหัวข้อสำคัญอื่นๆของโลกด้วยนะ
ครับ
ปัญหาหนี้ตอนนี้เนี่ยภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนถูกรุมเร้าด้วยปัญหานี้แล้วก็อาจจะส่งผลกระเพื่อมไปถึงเศรษฐกิจโลกได้
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติ
อืม
อย่างที่เราทราบกันนะอากาศโลกตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คือร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์นะ
อืม ครับ
ส่วนตัวแทนการเจรจาของอินเดียสำหรับการประชุม จี ยี่สิบ นะ
อืม
ชื่ออมิตาบคานกล่าวว่าแถลงการจากที่ประชุมครั้งนี้เนี่ยจะสะท้อนถึงเสียงประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ Global South ซึ่งเป็นคำศัพท์เรียกประเทศรายได้ต่ำนะ
อืม ครับ
บอกว่าคำแถลงนี้จะสะท้อนถึงกลุ่มประเทศเหล่านี้และบอกด้วยว่าร่างแถลงการร่วมนั้นใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะนั่นก็เป็นการแสดงความมั่นใจจากฝ่ายอินเดียนะ
อืม ครับ อืม
แถลงข่าวนะครับยังได้บอกด้วยนะว่ามีแหล่งข่าวของรอยเตอร์สี่คนน่ะบอกว่าตัวแทนประเทศต่างๆเนี่ยจะมีการหารือเรียกว่าเลยเที่ยงคืนกันทีเดียวนะเพื่อที่จะสรุปร่างนี้แล้วก็แหล่งข่าวรายหนึ่งของรอยเตอร์บอกว่าแถลงการร่วมฉบับนี้เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่แสดงถึงความเห็นแตกต่างกันของแต่ละประเทศ
ครับ อืม
คือพูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดความเห็นอย่างเป็นเอกฉันท์
ครับ
เอกสารจากการประชุมที่เป็นแถลงการร่วมเนี่ยถึงจะออกได้นะเขาบอกว่า
อืม
ถ้าเห็นไม่ตรงกันเนี่ยในเอกสารนี้ก็จะระบุในบางช่วงบางตอนนะว่าประเทศนี้คิดอย่างนี้นะประเทศนี้คิดอย่างนี้นะนะครับสำหรับสภาพกรุงนิวเดลีซึ่งปกติแล้วเนี่ยทราบดีว่าวุ่นวายนะครับตามท้องถนนมีการค้าขายผู้คนเดินกันขวักไขว่เป็นภาพที่คุ้นตา
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนี้นะดูภาพสิครับ
อืม
เงียบลงไปอย่างผิดปกตินะครับก่อนการประชุมสุดยอดเพราะว่าธุรกิจแล้วก็โรงเรียนหยุดทำการ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะครับอีกภาพหนึ่งที่คนคุ้นตา
อ้อ ครับ อืม
นะฮะก็คือชุมชนแออัดหลายแห่งนะก็หายไปจากกรุงนิวเดลีเช่นเดียวกับภาพสัตว์ต่างๆคุณนภัสทั้งลิงแล้วก็สุนัขที่มักจะขวักไขว่ตามท้องถนนก็ไม่เห็นนะในช่วงวันศุกร์ตามรายงานของรอยเตอร์ส
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
และห่างออกไปจากใจกลางเมือง
อืม
ก็มีการเคลื่อนไหวฮะคือผู้ลี้ภัยชาวทิเบตกว่าร้อยคนรวมตัวกันเรียกร้องให้ที่ประชุม จียี่สิบ
อืม
เนี่ยหารือเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับพวกตนด้วย
ครับ
ซึ่งก็คือประเด็นการยึดครองทิเบตโดยทางการจีนนะครับ
อืม
มาดูรายชื่อผู้ที่ร่วมงานนี้นะครับผู้นำโลกตะวันตกนะฮะที่มีกำหนดร่วมประชุมนะมีโจไบเดนนะฮะประธานาธิบดีสหรัฐนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลส์
ครับ ครับ
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครง
อืม
นายกรัฐมนตรีอังกฤษริชีซูนักรวมทั้ง เอ็ม บี เอส คุณอภรัตน์
ครับ
มกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียนะครับและนายกญี่ปุ่นฟูมิโอคิชิดะแล้วก็ตัวแทนสูงสุดของอีกหลายต่อหลายประเทศนะ
อืม ครับ
แต่ จี ยี่สิบ ครั้งนี้จะไม่เห็นสองคนที่สำคัญนะไม่น้อยไปกว่ารายชื่อที่กล่าวมาก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นรอยเตอร์ก็บอกว่าการประชุมสุดยอดครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการประชุมสุดยอดที่มุ่งความสนใจไปที่
อืม
มหาอำนาจตะวันตกนั่นเองครับ
อืม ครับก็จะติดตามการประชุมแล้วก็นำรายละเอียดมานำเสนอในช่วงถัดไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งตกเป็นข่าวในวันศุกร์ครับคุณรัฐพลเรื่องของเกาหลีเหนือเป็นข่าวได้ประจำล่าสุดนะครับมีการเปิดตัวเรือดำน้ำนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีให้ปฏิบัติการเป็นครั้งแรกนะครับโดยที่ผู้นำสูงสุดคิมจองอึนมีรายงานข่าวโดย
ครับ อืม ครับ
สื่อ เค ซี เอ็น เอ สื่อรัฐบาลกรุงเปียงยางในวันศุกร์นะครับออกมาร่วมพิธีเปิดตัวเรือดำน้ำนี้ตั้งแต่วันพุธแล้วและกล่าวว่า จะเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพโสมแดงนะครับด้วยอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งตัวเองบอกว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนพร้อมก็ให้คำมั่นว่าจะเพิ่มเรือดำน้ำและเรือรบที่มีอาวุธดังกล่าวให้กับกองทัพเรือมากขึ้นด้วยเรือดำน้ำหมายเลขแปดสี่หนึ่งนะครับมีชื่อนะครับคุณคุณรัฐพลชื่อฮีโร่คิมคุนอกเขาบอก
ครับ ฮีโร่คิมคุนอก
อืม เป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่จะ ปฏิบัติภารกิจในฐานะหนึ่งในเครื่องมือโจมตีใต้น้ำของกองทัพเรือเกาหลีเหนือรายงานข่าวบอกว่าที่ผ่านมาโสมแดงก็มีแผนจะเปลี่ยนเรือดำน้ำที่มีอยู่ให้เป็นเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์พร้อมโจมตีแล้วก็เดินหน้าสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ด้วยซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่า
ครับ
ขีปนาวุธแบบใดจะมาใช้กับเรือดำน้ำลำนี้ได้แต่ว่าเกาหลีเหนือก็เคยทดสอบขีปนาวุธ วิถีโค้งพิสัยไกลแล้วก็ขีปนาวุธร่อนที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำมาแล้วมั่นใจว่าหลายประเทศคงจับตาดูท่าทีของเกาหลีเหนือจากนี้ต่อไปด้วยนะครับ
ครับพูดถึงเกริ่นถึงประเด็นหนึ่งที่ จี ยี่สิบ ก็คือเรื่องของสภาพอากาศผิดธรรมชาติตอนนี้เนี่ย
อืม ครับ
ผมเช็คดูนะหลายประเทศปีนี้ถูกน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งหนักเป็นประวัติการณ์นะทั้งปากีสถานทั้งจีนทั้งอินเดียนะครับล่าสุดนะครับเราก็รายงานข่าวถึงไต้ฝุ่นนะที่พัดเข้าทางใต้ของจีน
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็นำพาพายุฝนที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่าร้อยปีนะครับมาสู่ฮ่องกงในวันศุกร์นะฮะ
ครับ
และเป็นสาเหตุให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับมีผู้เสียชีวิตขณะนี้อย่างน้อยสองรายแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบคนนะตัวเลขบอกว่าคนบาดเจ็บที่อายุมากที่สุดเนี่ยเก้าสิบกว่าคุณนพรัตน์
อืม ครับ
นะฮะรอยเตอร์รายงานโดยอ้างข้อมูลจากสื่อของรัฐบาลฮ่องกงว่าฝนตกครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่หนักมากที่สุดตั้งแต่เริ่มเก็บสถิติเมื่อหนึ่งร้อยสี่สิบปีก่อนนะ
ครับ
คือเรียกว่าเป็นฝนยิ่งกว่าฝนร้อยปีอีกนะฮะโรงเรียนและกิจกรรมต่างๆเนี่ยต้องหยุดทำการตลาดหุ้นฮ่องกงนะก็ต้องปิดการซื้อขายเช่นกันคุณนพรัตน์
อืม ครับ อืม
วิดีโอนะฮะแสดงให้เห็นภาพน้ำป่า ไหลลงมาจากเนินเขาสูงนะครับและภาพที่เห็นเนี่ยเป็นรถที่ตกนะเนื่องจากเกิดดินถล่มที่พื้นถนนนะครับ
อืมโอ้ ครับ อืม ครับ
เกิดน้ำท่วมสูงเท่าเอวนะในเขตเมืองของฮ่องกง
ครับ โอ้ โอ้
ห้างสรรพสินค้านี่คือน้ำท่วมถึงบันไดเลื่อนนะ
โอ้
สถานีรถไฟก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงรวมทั้งอุโมงค์โดยสาร
อืม อืม
มากมายนะครับในฮ่องกง ในช่วงเช้าวันศุกร์นะครับทางการฮ่องกงถึงกับต้องออกคำเตือน
ครับ
ออกคำเตือนระดับ black นะฮะซึ่งเป็นระดับสูงสุดของการเตือนการระวังภัยจากฝน
อืม ครับ
แล้วก็ลดระดับลงมาเป็นคำเตือน หนึ่งขั้นลงมาหนึ่งขั้นในช่วงหกโมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
อืม ครับ
พายุที่รุนแรงนั้นยังสร้างความโกลาหลให้กับเมืองเซินเจิ้นของจีนนะ
อืม
เมืองนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมไฮเทคคุณนพรัตน์
ครับ
มีประชากรมากมาย
อืม
สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนคนเกือบสิบแปดล้านนะครับโดยย่าน
ครับ
Pearl River Delta นะเป็นย่านที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจก็โดนกระทบหนักอย่างรุนแรงด้วยนะครับ มีพยาบาลคนหนึ่งนะชาวฮ่องกงวัยหกสิบห้าปีชื่อคอนนี่ชุงเนี่ยบอกว่า
ครับ
เธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม
แม้ว่าช่วงไต้ฝุ่นที่เคยเห็นเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยก็ไม่รุนแรงขนาดนี้นะบอกน่ากลัวมาก
อืมครับ ครับ
ฝนที่ตกหนักครั้งนี้เนี่ยเป็นผลจากพายุไต้ฝุ่นไห่ขุยนะครับที่เพิ่งถล่มมณฑลกวางตุ้งทำให้สนามบินหลายแห่งต้องยกเลิกเที่ยวบินนับร้อยในวันพฤหัสบดีนะแล้วก็ก่อให้เกิดเหตุดินถล่มในมณฑลฝูเจี้ยนด้วยนะครับ
ครับ อืม
แม้ว่าจะลดความรุนแรงลงมาเป็น depression ก็ตามพายุยังคงนำพาฝนปริมาณมหาศาลมาสู่หลายพื้นที่ขณะที่บริเวณเหล่านั้นก็เพิ่งประสบภัยไปหยกๆจากไต้ฝุ่นคุณนพรัตน์
อืม ใช่ ครับก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมากนะครับอย่างที่คุณรัตพลพูดเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมายจาก
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดที่เรานำมาฝากกันนะครับทุกท่านกำลังติดตามเราอยู่ครับทีมงาน วี โอ เอ ไทยในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ยังมีประเด็นสาระน่ารู้มากมายรออยู่หลังจากนี้ครับ
ครับ
ครับก่อนจะไปติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่เราเตรียมไว้มาดูเรื่องของสภาพการซื้อขายที่ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันศุกร์วันสุดท้ายการทำการนะครับวันนี้ปิดเขียวอ่อนๆครับโดยดาวโจนส์บวก เจ็ดสิบห้า จุดหรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จุด เอส แอนด์ พี บวก หก จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จุด NASDAQ แทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับบวก สิบสอง จุดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด จุด ราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับ ไปดูเรื่องของวิทยาศาสตร์ ดึกดำบรรพ์กันบ้างเกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณรัฐพล
อืม คุณนภัสหลายคนเนี่ยโตมากับการท่องชื่อไดโนเสาร์นะฮะสนใจเรื่องโลกดึกดำบรรพ์แล้วก็เด็กๆสมัยนี้เนี่ยยิ่งมีสื่อต่างๆมากมายเลยนะฮะเอ่อพวกเขาเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ
จำชื่อไดโนเสาร์เนี่ยได้เก่งมากนะฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยมีชื่อเพิ่มอีกพันแล้วคุณนภัสนะฮะชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ฝูเจี้ยนมีคำว่าฝูเจี้ยนนะเกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ว่าทำไมถึงมีชื่อจีนทำไมถึงมีชื่อฝูเจี้ยนอยู่ในชื่อของไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะครับก็เพราะว่าไม่นานนี้นะนักวิทยาศาสตร์เพิ่งไปพบซากฟอสซิล
อืม ดูจีนๆเนาะ อืม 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 ครับ
ยุคจูราสสิกนะ
อืม
ของไดโนเสาร์ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะซึ่งปัจจุบันก็คือมณฑลฝูเจี้ยนในประเทศจีนนั่นเองนะเขาบอกว่า
ครับ อืมอืม
สภาพหรือว่าซากไดโนเสาร์เนี่ยถึงแม้จะขาดบางส่วนไปเนี่ยแต่ว่าก็จะพอรู้ได้นะว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดที่มีปีกนะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็มีขาที่ยาวดูภาพนะท่านผู้ชมที่ติดตามเรานะจะเห็นภาพของไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะฮะ
ครับ อืม
ว่ามีความคล้ายนกคุณพรัตน์แต่ที่วาวุ่นใจก็คือว่า
ครับ
เขาบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าเป็นไดโนเสาร์พันธุ์นกเนี่ยจะเป็นนกแบบไหนอันนี้ยังฟันธงไม่ได้
อืม อ๋อ
คือนกพันธุ์วิ่งเร็วนะทำให้ผมนึกถึงพวกนกกระจอกเทศนกอีมูเหล่านี้
อืม อืมอืมอืม
หรือเขาบอกว่านกน้ำขนาดใหญ่เช่นนกกระสาหรือว่านกกระยางอันเนี้ย
อืม อื ม
นักวิทยาศาสตร์บอกว่ายังไม่กล้าฟันธงณจุดนี้นะครับสัตว์ชนิดนี้นะที่มีชีวิตอยู่บนโลกหนึ่งร้อยสี่สิบล้านถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนะ
ครับ อืม
บริเวณดังกล่าวเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็คือจีนทางตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
มีหมวดในชื่อไดโนเสาร์ว่าอันนี้ผมจะพยายามพูดไม่ให้ผิดนะ
<chuckles>
Fujian Navator Prodigiosus นะ
ครับ
แล้วก็ลักษณะเด่นของพวกมันก็คือมีความคล้ายนกมีขาที่ยาวแล้วก็ดูเป็นขาที่แข็งแรงนะ
อืม
มีมือหรือว่าแขนมีลักษณะเป็นปีก
อืมอืม ครับ
ขนาดเนี่ยเขาบอกไม่ใหญ่มากคุณนพรัตน์พอพูดถึงไดโนเสาร์เราจะนึกถึงใหญ่โตมโหฬารนะบันอย่างบรอนโตซอรัสนะ
จูนใจนะ ครับ อืมอืม โอ้นั่นใหญ่มาก
แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าตัวเท่าไก่ฟ้าเองนะตัวเท่าไก่ฟ้าเองนะครับ
โอ้โอเค ครับ
ส่วนนักวิทยาศาสตร์หนิงหวังนะ
อืม
เขาเป็นนักบรรพชีวินวิทยา
อืม
นะก็คือศึกษาไดโนเสาร์หรือว่าโลกดึกดำบรรพ์
ครับ อืม
ที่สถาบัน Institute of Vertebrate Paleontology and Paleoanthropology นะครับขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์จีนเนี่ยบอกว่า
ครับ อืม
ไดโนเสาร์ชนิดนี้เนี่ยมีรูปลักษณ์ประหลาดนะนักวิทยาศาสตร์ที่รู้จักไดโนเสาร์เองเนี่ยก็ยังบอกเลยว่า
ครับ
เป็นรูปลักษณ์ที่ประหลาดมาก
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับนกในยุคปัจจุบันเอาซะเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าให้เขาเดานะเขาบอกว่าถ้าจะเดิมพันเนี่ยเขาจะวางเงินไปใน
อืม
พันธุ์ที่วิ่งเร็วคุณธรรมรัตน์ดูขาเขาแล้วก็
อ๋อ โอเคดูขาดูบึกบึน
ใช่ ส่วนนะฮะอีกคนหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อจงเหอโจนะครับเป็นผู้ร่วมเขียนวิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์ฟูเจียนนาเวเตอร์ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์
อืม
Nature นะครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมสถาบันเดียวกันกับมินมินหวังที่ผมกล่าวไปเนี่ยบอกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยไดโนเสาร์พันธุ์นี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
อืมอืม ครับ
ที่แสดงให้เห็นถึงภาพความหลากหลายภายในกลุ่มที่คล้ายกับนก
อืม ครับ
ที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันก็คือบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยมีไดโนเสาร์พันธุ์นกเนี่ยไม่ใช่อันนี้อันเดียวนะมีหลายพันธุ์มาก
อืม ครับ อืม
แล้วสิ่งที่เปิดโลกสำหรับเขาเนี่ยก็บอกว่าถ้าดูรุ่นลูกรุ่นหลานของไดโนเสาร์พันธุ์นกแล้วเปรียบเทียบในยุคนั้นกับยุคนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจยิ่งแล้วเขาบอกว่าในบรรดาไดโนเสาร์
อืม
วิวัฒนาการของมันเนี่ยประหลาดอย่างยิ่งคือหลังจากที่พบ ไดโนเสาร์พันธุ์แรกที่เป็นฟอสซิลแล้วเนี่ย ผ่านช่วงเวลาถึงยี่สิบล้านปีนะกว่าจะพบไดโนเสาร์พันธุ์นกชนิดที่สองเพราะวิวัฒนาการของเขาเนี่ยยังเป็นที่ต้องค้นหาอีกมากมายครับ
ครับ อืม โอ้ ครับแต่ดูจากภาพนะถ้าไม่บอกว่าตัวใหญ่เท่าไก่ฟ้านะครับผมเห็นยืนใกล้ๆคนผมนึกว่าผมนึกถึงครุฑเนี่ยเพราะว่าขาใหญ่มากเลย
ใช่ใน แล้วแล้วในรูปที่เขาสร้างออกมาให้เห็นเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าจะเหยียบจระเข้ด้วยยิ่งทำให้เข้าใจว่าตัวใหญ่นะแต่ว่ารายงานของรอยเตอร์เนี่ยบอกว่าขนาดเท่ากับ
อ๋อ อืม อืม
pheasant ก็คือไก่ฟ้านั่นเองครับ
โอเคก็เดี๋ยวเผื่อจะมีพัฒนาการค้นพบมากขึ้นเพื่อจะพิสูจน์ความใหญ่แล้วก็เอ่อชีวิตของ
ครับ
นกไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะครับโอเคมาพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งบ้างเรื่องของดาราศาสตร์คุณรัฐพลเพราะว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีดาวหางที่
ครับ อืม
จะบอกว่าหายากก็ไม่เชิงเพราะไม่เคยมาโลกนี้มากว่า สี่ร้อย ปีแล้ว
ครับ
จะวนมาที่โลกอีกรอบหนึ่งนะครับโดยผู้ที่จะได้เห็นก่อนจะเป็นผู้ที่อยู่ในซีกโลกเหนือของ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 เรานะฮะคือตอนเหนือของโลกเนี่ยครับจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาโดยจะผ่านมาวันที่
ครับ
สิบสอง กันยายนนี้ดาวหางที่ว่านี่เขาบอกมีประกายเขียวเรื่อยๆอย่างที่ในภาพเรานำเสนอมานี่นะครับซึ่ง จะ เข้าใกล้โลกระดับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรจากพื้นโลกนะครับแล้วก็จะเห็นได้เฉพาะช่วงเช้า
อืม
ก็คือก่อนรุ่งสางเขาบอกผู้สนใจต้องลุกขึ้นมาตาก่อนรุ่งสางนะมองไปที่ขอบฟ้าทางตะวันออกเฉียงเหนือให้สูงจากขอบฟ้าราวสิบองศาและพยายามหากลุ่มดาวสิงห์ใครไปพิพิธภัณฑ์อะไรนะ เอ่อ
ท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองบ่อยๆคงจะนึกออกว่าอยู่ตรงไหนผมไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะแต่ว่าเขาบอกให้หาดาว
อ่า ครับ
กลุ่มดาวสิงห์ไว้จะเอ่อเป็น ดาวหางที่ เดินทางเรียกขอบฟ้านิดนึงแล้วก็ ที่ต้องเตือนคือ ถึงแม้จะเห็นด้วยตาเปล่าก็จริงแต่เขาบอกว่ามันจะริบหรี่พอสมควรนะครับเพราะนั้นเขาบอกว่าต่อให้มีกล้องส่องทางไกลคุณภาพดีๆเห็นแต่ต้องรู้ต้องมองไปทางไหนถึงจะเห็นได้เขาบอกว่าดาวหางดวงนี้เนี่ยหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนไปทาง
อ๋อครับ
ดาวดวงอาทิตย์ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่น่าจับตาดูคือจะใกล้แค่ไหนใกล้จนความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ทำลาย ดาวหางดวงนี้หรือเปล่า
โอ้ครับ
แต่มีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาจากอิตาลีบอกว่าคิดว่าโอกาสที่จะถูกทำลายเนี่ยน้อย เพราะฉะนั้นน่าจะรอด
อืม ครับ
คือถ้ารอดแล้วเนี่ยก็จะวนกลับมาที่โลก คราวนี้จะเป็นคิวของผู้ที่อยู่ทางซีกโลกใต้จะได้เห็น ซึ่งจะกลับมาช่วงปลายเดือน เพียงแต่ว่าเวลาจะเห็นจะไม่ใช่เวลาตอนเช้ากลายเป็นเวลาโพลเพล
ครับ
เย็นก่อนค่ำมุมประมาณเดียวกันนะครับ ก็คือช่วงเรียกขอบฟ้าเหมือนกันทีนี้เล่ามาตั้งนาน
ครับผม
ข่าวก็มาบอกตอนหลังว่าจริงๆดาวเอ่อดาวนี้มีชื่อนะ เพราะคนที่ค้นพบเนี่ย
นั่นสิจะถามอยู่พอดี
เป็นคนเป็นนักดูดาวสมัครเล่นที่ญี่ปุ่นเพิ่งค้นพบเมื่อเดือนสิงหากลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
ครับ อืม
เลยได้ชื่อนิชิมุระ
ครับ
ตามผู้ค้นพบซึ่งผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการที่มือสมัครเล่นจะเป็นคนเห็นดาวต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าเรามีกล้องโทรทัศน์มากมายคุณภาพดีแบบระดับมืออาชีพอยู่ทั่วโลกเพื่อจับตาดู
ครับ
แต่คนนี้เขาบอกเขาดูมาสามเจอมาสามดวงละถือว่าเป็นโชคดีของเขามากนั้นใครสนใจเรื่องดาวก็ในกรณีของเราถ้าอยู่ทางซีกโลกของเราทางทางทางประเทศไทยก็ดูทางใต้หน่อยก็ต้องรอช่วงปลายเดือนหวังว่าจะไม่โดนดวงอาทิตย์เผานะฮะแล้วก็มาดูกัน อีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคุณรัฐพลเพราะว่าปัจจุบันคนหลายคนมักชอบมีสัตว์เลี้ยงแสนรักอยู่กับตัว
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่เขาถามมาคือ พร้อมไหมที่จะรับค่าใช้จ่ายซึ่งสูงลิ่วในปัจจุบัน เอ พี ไปคุยกับผู้สันทัดกรณีมานะครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยว่าที่เจ้าของสุนัขกับแมวมากมายเนี่ยอยากจะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักไว้กับตัวแต่ลืมนึกถึงประเด็นอื่นไปโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วงจนเขาบอกสามารถกระทบความมั่นคงด้านการเงินของตนได้เลย
ครับ
มีสัตวแพทย์หญิงเวนดี้เฮาเซอร์ซึ่งก็เป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาให้คำแนะนำว่ามีประเด็นหลายอย่างที่ต้องคอยดูนะครับถ้าจะมารับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเช่น ศึกษาต้นทุนพื้นฐานของการมีสัตว์เลี้ยงก่อนเพราะบอกว่าคืออย่างประเทศนี้ไม่ใช่แบบไปซื้ออย่างเดียวบางทีอาจจะต้องมีค่าคอมมิชชั่นบ้างไปรับมาจาก ที่ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะ เอามาเลี้ยงได้แล้วก็ นึกว่าจบแต่ประเทศไทยเป็นไงไม่รู้แต่ที่นี่คุณจะต้องพาสัตว์เลี้ยงที่ว่าเนี่ยเพื่อไปหาสัตวแพทย์ฉีดยาตรวจสุขภาพก่อนที่สหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการทำส่วนนี้เนี่ยสูงถึง สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์เลยนะฮะถ้าตีเงินไทยก็ประมาณเกือบ เจ็ดพัน บาทถึง หมื่น บาท แล้วเขาบอกว่าเมื่อกลับบ้านมาแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมที่อยู่ที่นอนอาหารปลอกคอเชือกล่ามหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆมากมาย
ครับ
เขาบอกของพวกนี้แม้จะไม่ใช่ของแพงนะฮะแต่รวมกันแล้วมันก็โหตัวเลขมันก็สูงอยู่นะฮะมีข้อมูลจากสมาคมผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงในอเมริกาประเมินว่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายสำหรับการมีสุนัขหนึ่งตัวในบ้านเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทถ้าเป็นแมวตัวละพันต่อปี
ต่อ ต่อปีต่อปีอ๋อ
เออถ้าถ้าเป็นแมวเนี่ยตัวหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์หรือ สี่หมื่นแปดร้อย บาทนะฮะอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าควรจะต้องดูก็คือไลฟ์สไตล์ตัวเองว่าเหมาะกับสัตว์เลี้ยงประเภทใด
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ากรณีเอ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่บ้านหรือคอยจะต้องแบบเดินทางออกไปนอกบ้านประจำเนี่ยค่าใช้จ่ายจะตามมาก็คือการฝากเลี้ยง เขาบอกมีไปสัมภาษณ์คนหนึ่งชื่อคุณลอเรนเกลเบอร์เขาเพิ่งพาครอบครัวไปเที่ยวมาสองสัปดาห์เลยต้องเอาสุนัข ที่สุดรักของตัวสองตัวสองตนสองตัวเนี่ยไปฝากเลี้ยงที่โรงแรมสัตว์ ค่าฝากเลี้ยง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยคุณรัฐพลประมาณ หกหมื่น กว่าบาท
ครับ
แต่เขาบอกว่าเป็นตัวเลขสูงเพราะหมาหมาเขาตัวใหญ่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นกรณีคนที่ไม่อยู่บ้านแบบนานๆคือรายวันเนี่ยก็อาจจะต้องฝากคนไปจูงหมาไปเดินเล่นบ้างมาดูมาให้อาหารสัตว์บ้างอันนี้ก็แล้วแต่คนอยากจะจ่าย
อืม อ่า ครับ
หรือเขาบอกว่าแต่ว่าคุณคุณคุณเกลเบอร์เนี่ยเขาบอกก็เคยมีกรณีที่ฝากเลี้ยงเหมือนกันฝากเลี้ยงรายวันตรงนี้ค่าใช้จ่ายเดือนนึงก็เพิ่มประมาณแปดร้อยเหรียญหรือประมาณ สองหมื่น กว่าบาทต่อเดือนนะฮะถ้าไม่เอาไปฝากนานอีกอันนึงคือเรื่องสายพันธุ์ที่เหมาะสมเขาบอกว่ามันต้องดูว่าคุณชอบเอ่อสุนัขประเภทไหนแมวประเภทไหนยกตัวอย่างเขาบอกมีแมวชื่อเมนคูนเป็นแมวที่ตัวใหญ่สุดในโลกแพทย์หญิงเฮาเซอร์บอกว่าเป็นแมวที่มีสถิติการเจ็บป่วยหนักมากเพราะเป็นโรคหัวใจประจำตัว
ครับ อ๋อครับ
ทุกผู้เลี้ยงจะต้องพาไปทำอัลตราซาวด์ไปตรวจหัวใจปีหนึ่งหนึ่งสองครั้งหรือแม้กระทั่งสุนัขที่คนชอบมาก French Bulldog เขาบอกเป็นสายพันธุ์ที่มีปัญหาสุขภาพมากมายคุณเกลเบอร์เนี่ยเขาบอกเคยมี สองพัน อยู่สองตัวเหมือนกันเคยต้องพาไปหาแบบฉุกเฉินเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายทีนึงเป็นแสนนะฮะเพื่อว่ารักษาด่วนแล้วก็จะมีเรื่องต้นทุนค่าอาหารอีกเพราะว่าสัตว์แต่ละประเภทก็มีความต้องการอาหารไม่เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องคอยเตรียมไว้ แล้วถ้าเกิดอนาคตเลี้ยงไปมีปัญหาป่วยหนักก็ต้องใช้เงินเยอะเพราะนั้นเขาบอกว่าซื้อประกันหรือไม่เก็บเงินไว้ก่อนล่วงหน้าก็ดีและต้องการลดค่าใช้จ่ายคืออย่าช็อปหนักไม่ใช่เห็นอะไรน่ารักก็ซื้อ
อ๋อหมายความของเล่นของน้อง
ทุกอย่างที่เป็นผลที่เขาเสนอมาทางทางเว็บถ้าเห็นปุ๊บเกิดอาการอยากได้ต้องใจเย็นไว้อันนี้ก็มาฝากกันนะครับ
อืมครับ อืม ครับ
มาส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องว่าบิวนิดๆต้อนรับคุณ เยี่ยมยุทธ
สวัสดีครับคุณนพรัตน์
มาเข้ารายการอีกวันหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพล
สัปดาห์ที่สองแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
สัปดาห์แรกนี่คุณเยี่ยมยุทธก็นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่อง ยังไงดีอะเรื่องทางเชิงสังคมเนาะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องทางสังคมแล้วก็คิดว่าคนไทยหลายคนก็คงจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ใกล้กับกรุงวอชิงตันครับก็คือรัฐเวอร์จิเนียครับ
อืม ครับ
ครับ
คุณนพรัตน์ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมผู้ฟังนะฮะอาศัยอยู่ในรัฐเวอร์จิเนียแล้วตั้งแต่สามสิบมิถุนายนปีนี้เป็นต้นมานะครับถ้าได้ลองเข้าเว็บไซต์วาบหวิวชื่อดังนะฮะเออหรือเว็บโป๊นี่แหละครับอย่าง
อืม
Pornhub นะฮะ
อืม
ก็จะไม่สามารถเข้าชมสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจเอาไว้แต่แรกได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าทางเว็บเนี่ยได้ปิดกั้นการเข้าถึงอย่างเด็ดขาดครับ
อืมครับ
แล้วก็ ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเห็นนะครับอย่างที่หน้าจอแสดงอยู่ก็คือจะมีแถลงการขนาดที่ค่อนข้างยาวนะฮะแล้วก็วิดีโอนะครับที่พูดถึงสาเหตุว่าต้องทำเช่นนั้นเพราะว่ายังไม่มีวิธีการที่ดีพอที่จะตอบสนองต่อข้อบังคับที่รัฐเวอร์จิเนียบังคับใช้ได้ครับ
อืม ครับ อืม ครับ
คือแถลงการดังกล่าวนะครับมีขึ้นหนึ่งวันก่อนที่รัฐเวอร์จิเนียจะแถลงบังคับใช้กฎหมายนะครับ
อืม
ที่ให้เว็บไซต์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารเป็นจำนวนมากกว่าหนึ่งในสามของเนื้อหาทั้งหมดต้องกำหนดให้ผู้เข้าชมมีอายุเกินสิบแปดปีเท่านั้นครับ
อืมครับ
โดยให้มีการตรวจสอบข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เข้าถึงได้จากทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับก็มีการยกตัวอย่างในหน้าข่าวหลายสำนักก็จะเป็น
อืม
บัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ
อืม
และหากพบว่าถ้าเว็บไซต์ใดเนี่ยไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดนะฮะ
ครับ
ในทางแพ่งแล้วก็ต้องชำระค่าเสียหายครับ
อืมครับ ทีนี้อันนี้เป็น Pornhub ที่เดียวหรือว่าบางบางบางเว็บเขาทำด้วยมาฮะเท่าที่หา
เอ่อเท่าที่ทีมข่าวได้สืบค้นนะก็คือตัวผมเองนะครับก็ได้ลองสำรวจในหลายเว็บไซต์นะฮะก็นอกจาก
อืม
Pornhub เนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ RedTube นะฮะที่ปิดกั้นการเข้าถึงด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับ
อืม อืมครับ
แล้วก็ในขณะที่เว็บ Xhamster แล้วก็ Chaturbate เนี่ยไม่ได้ยกเลิกการเข้าถึงแต่ว่า
อืม
ให้ผู้ใช้กดปุ่มยอมรับว่ามีอายุเกิน สิบแปด ปีแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ต้องอัปโหลดข้อมูลอะไรก็กดเข้าไปก็สามารถดูได้เลยแล้วก็ยังมีอีกอย่างน้อยสามเว็บไซต์นะฮะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้
ครับ อืม อืม
ที่สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องระบุอายุครับ
อืม
ครับผม
แล้วแล้วเรื่องนี้มันมีผลกระทบในแง่มุมกลับกันด้วยใช่ไหมไม่ใช่เป็นเฉพาะเรื่องของเอ่อคนอยากเข้าเข้าไม่ได้
ใช่ครับใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นดาบสองคมเพราะว่า
อืม
มันมีคนที่แสดงข้อกังวลว่า การออกข้อบังคับอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่มีการควบคุมกำกับการใช้งานแบบบังคับให้มันทำได้อย่างจริงจังเนี่ย
อืม
มันทำให้เกิดภาวะดาบสองคมก็คือ ถ้าสมมติว่าทุกครั้งที่เราต้องเข้าดูเว็บไซต์ ว่าวิวนะฮะแล้วก็ต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนส่งให้เขาดูอย่างเงี้ยหรือว่า
ครับ อืม
ยอมให้เขาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปไปตรวจสอบเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงนะฮะว่าอาจจะเป็นการล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเยอะเกินจำเป็นนะครับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือได้ว่าเราเอาข้อมูลเนี่ยไปแชร์กับคนที่จะไม่ไปแชร์ต่อนะหรือว่าเขาเนี่ยจะเก็บข้อมูลเราด้วยความปลอดภัยหรือไม่ด้วยนะ
อืม อืมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลน่าสนใจมากครับเสียดายเวลาเราน้อยไปนิดนึงคราวหน้าจะจะดึงคุณเยี่ยมยุทธเข้ามาเร็วๆนะฮะเมื่อเมื่อมันนำเล่าเรื่องมากมายซึ่งทุกท่านสามารถกลับติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ VOA Thai ดอท
ครับ
คอม วันนี้ก็หมดเวลาของทีมข่าวสุดสัปดาห์กับ VOA Thai นะครับผมนพรัตน์คุณรัตพลและคุณยี่พิต้นลาไปก่อนนะครับพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ให้สบายแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ